วอนจินออมม่านะคะ
จำกันได้ไหมเอ่ย บางคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาจากคลิปทำอาหารพันชั่นเครื่องเคียงเกาหลี
แต่เมื่อไหร่ที่คิดอยากจะทำอาหารไทย
จะใช้บริการของแอปคอร์สตลอดเลย
เพราะเขาจะมีคอร์สชอบไว้ให้ช้อปปิ้งของไทยกันฉ่ำๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงอาหารแช่แข็ง
อาหาร ผักผลไม้
สดของแห้ง
ค้นหาสิ่งที่ต้องการ ดูรูปภาพถูกใจแล้วเลือกลงตะกร้าส่งคำสั่งของส่งเร็วถึงหน้าบ้าน
กด ซื้อ
ไม่ต้องออกไปข้างนอกเองให้เหนื่อย
จะชอบเข้าไปเช็คอยู่บ่อยๆ
เพราะ
ทางคอร์สช็อป
จะชอบจัดโปรโมชั่น
ดีๆ ถูกและคุ้มที่สุดในเกาหลี
เหมาะกับ
คนไทยในเกาหลีและแม่บ้านอย่างเราๆคอร์ส
และทางแอปยังมีบริการโอนเงินกลับไทยบริการถูกแสนแค่มีพาสปอร์ตเล่มเดียว
ไทย ถูก ก็สมัครได้ง่ายๆตามขั้นตอนว่าเป็นเมนูภาษาไทยสะดวกปลอดภัยต่อการใช้บริการ
เพราะ ง่าย ครบจบในแอปเดียว
วันนี้เสนอเมนู
ต้มยำกุ้งน้ำกุ้งแม่น้ำตัวโต
ข้น signature ของอาหารไทย
พ่อบ้านบอกผ่านทานง่าย
มันหัวกุ้งแน่นๆบอกเลยเมนูนี้มีซ้ำแน่นอนใช่ไหมคะเพื่อนๆอยู่
น้ำซุปหอมกุ้งแม่น้ำมากเลย น่ากิน วัตถุดิบเครื่องปรุงทุกอย่างในแอปคอร์สคอร์สช็อปโหลดแล้วสมัครเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย
ส่วนทางนี้ไม่ไหวแล้ว
ขอตัวไปซดน้ำต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้นหายคิดถึงอาหารไทยก่อนนะคะ ทานอาหารให้อร่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ บาย
แอปช้อปปิ้งของไทยออนไลน์ คิดถึงสินค้าไทย คิดถึง Cross